สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดี ท่านผู้ชมช่อง Som A 2 M ทุกท่านนะครับ เมื่อช่วงเช้านี้ หลวงตาบุญชื่นก็ได้ ออกบิณฑบาต และ ให้ประชาชนที่มา ร่วมทำบุญ ที่วัด บ้านโนนสวรรค์นะครับ หลังจากประชาชน บริเวณใกล้เคียง วัดแห่งนี้ได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วหลวงตาบุญชื่นให้ศีลให้พรญาติโยมแล้วก็ได้ออกจาริกธุดงค์เมื่อ ช่วง เจ็ดโมงฝ่านะครับ ออกจากวัด บ้านโนนสวรรค์ใน อำเภอรัตนวาปีนะครับ ก็มีประชาชน มารอ รับการกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นตลอดเส้นทางตั้งแต่วัดออกมานะครับ และตอนที่ออกจากวัดมาก็จะผ่านโรงเรียนก็จะมีประชาชน ชาวบ้านร่วมกับครูนักเรียนก็มารอกราบไหว้หลวงตาเยอะเช่นเคย และหลังจากนั้นก็ออกมาในเส้นทางหลัก ซึ่งหลวงตาบุญชื่นจะธุดงค์ในวันนี้นะครับ ในอำเภอรัตนวาปีนะครับมุ่งหน้าไปอำเภอโพนพิโพนพิสัยนะครับ ใช้เส้นทาง รัตนวาปีโพนพิสัย มุ่งหน้าไป จังหวัดหนองคายเข้าเข้าสู่ตัวจังหวัดนะครับใช้เส้นทางนี้นะครับ ตลอดเส้นทาง ตามจังหวัด ทางภาคอีสานที่เราเห็นเห็นมาเนี่ยประชาชนเยอะมากเลยครับ ตลอดเส้นทาง ทราบข่าวก็จะมา รอการกราบไหว้หลวงตาเยอะเลย ก็ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญตลอดเส้นทาง ทั้งโรงพยาบาลรัตนวาปี ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไป แพทย์พยาบาลได้ไปตรวจ ร่างกายให้หลวงตานะครับ หลวงตาท่านไม่ได้เป็นไรนะครับแต่ญาติโยม และแพทย์พยาบาลก็ห่วงหลวงตาก็ไปตรวจวัดความดันตรวจ เจาะเลือดตรวจไขมันอะไรเงี้ยก็ความดันไม่มีนะครับ ซึ่งหลวงตาก็ปกติ แต่หลวงตาท่านก็มีโรคประจำตัวแต่ท่านออกกำลังกายด้วยการเดินจาริกธุดงค์เนี่ยท่านก็แข็งแรง ตลอดเส้นทางประชาชนเยอะมากเลยครับ ผ่านวัดผ่านโรงเรียนผ่านสถานที่ สำคัญสำคัญก็จะมีประชาชนออกมารอรับกันเยอะ จากจาก วัดบ้านโนนสวรรค์มุ่งหน้าไป เข้าไป อำเภอโพนพิสัยนะครับ ในอำเภอรัตนวาปีนี้หลวงตาบุญชื่นเดินวันเดียว เมื่อครั้งก่อนที่เดิน ในจังหวัดบึงกาฬอำเภอ อำเภอเมืองบึงกาฬเดินเสียสี่วันนะ สามสี่วัน หลวงตาท่านจะเห็นว่าช่วงที่ว่าเดินครั้งเนี้ย ประมาณสามโมงเนี่ยหลวงตาท่านก็ เข้าหาที่จำวัดแล้วนะครับ จะเห็นว่าประชาชนไม่ได้เดินตามมากนะก็มีเจ้าหน้าที่ประจำท้องถิ่นเนี่ย คอยบริการ จัดการจราจรดูแลหลวงตาตลอดเส้นทางแล้วก็ มีชาวบ้านที่มานั่งรอก็คอยจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็ขนน้ำขนน้ำขนที่ สิ่งของที่ชาวบ้านมาถวายจะมีนม มีนมมีน้ำเนี่ยเยอะครับ แล้วก็มียา ขนมบ้างเล็กน้อยหลวงตาท่านก็ จะเอาไปบริจาคตลอดเส้นทางเลยนะ บริจาคให้ สถานีอนามัยสถานีตำรวจ ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียน ให้กับผู้ที่นอนติดเตียงถ้าทราบข่าวท่านก็จะไป ให้เจ้าหน้าที่ไปนำบริจาคเลย มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่นอนติดเตียงอะไรเนี่ยท่านก็ไปบริจาคเอาพวกของบำรุงก็จะเป็นพวกนม ถ้ามีคนผู้หญิงมีครรภ์มานั่งกราบไหว้เนี่ยหลวงตาท่านก็ จะนำนมเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เอานมเนี่ยให้เป็น เป็นทาน ซึ่งใครได้รับจาก หลวงตาก็ถือว่าเป็นบุญ ชาวบ้านก็มากันจากจังหวัดไกลๆก็มีนะครับมาแล้วก็มาจอด จอดตามเส้นทางแล้วก็รอกราบไหว้ อย่างตรงนี้ก็มีพระภิกษุ มารอ สนทนาธรรมกับหลวงตาบุญชื่น นี่นะครับ หลวงตาท่านจะนอบน้อมมานั่งกับพื้นนะฮะ หลังจากสนทนาธรรมกันแล้วท่านก็ออกจาริกธุดงค์ต่อ ซึ่งเมื่อช่วง ช่วงก่อนเที่ยงท่านก็เข้ามาในเขต อำเภอโพนพิสัยแล้วนะครับ จากอำเภอ รัตนวาปี เข้ามาสู่ อำเภอโพนพิสัย ตลอดเส้นทางก็จะเป็น ตามต่างจังหวัดก็เป็นเส้นทาง หมู่บ้านไกลๆกันนะ เราได้ชมบรรยากาศไปด้วยครับดูครับ บรรยากาศแถวต่างจังหวัด ดูสวยงามนะครับจะมีต้นไม้ตลอดเส้นทาง จะเห็นว่าหลวงตาท่านเดิน ไวมากอะ ถ้าไม่ใช่หลวงตานี่เป็นคนธรรมดานี่เดินแบบนี้ไม่ได้นะครับ เดินแบบนี้ก็จะตีนพอง พื้นก็จะร้อนหน้านี้ก็เข้าสู่ เลยช่วงหน้าหนาวแล้วก็จะเข้าแบบหน้าร้อนพื้นถนนก็จะร้อนตลอด เที่ยงเที่ยงบ่ายๆพื้นร้อน หลวงตาท่านเดินไวนะเดินสม่ำเสมอมาก สังเกตดูท่านเดินจะเดินเป็นเส้นตรงเลย ดูการเดินของท่านนะ เดินแบบเส้นตรงสม่ำเสมอ ตลอดเส้นทางก็จะ ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญ ผ่านโรงพยาบาลรัตนวาปี ทางขึ้นเนินลงเนินหลวงตาท่านจะเดินว่องไวมากอ่ะ ผู้ติดตามนี่บางครั้งต้องวิ่งตามอ่ะเดินไม่ทันหลวงตา ประชาชนเยอะมากเลยครับ เป็น เรื่องที่ น่ายินดีได้ชมแล้วก็ชื่นใจครับ หลวงตาท่านเดินไปทางไหนก็จะมีประชาชนมีทั้งคนหนุ่มคนสาวอายุน้อยๆวิ่งวิ่งถ่ายรูปกัน มีลูกเล็กเด็กแดงมาเป็นครอบครัวก็เยอะ คนหนุ่มคนสาว เนี่ยฮะเด็กวัยรุ่นก็มี เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจมากที่ประชาชนมาเลื่อมใสในพุทธศาสนา เลื่อมใสใน หลวงตาบุญชื่น พระผู้ปฏิบัติดี หลวงตาท่านสะพายย่ามแล้วก็สะพายบาตรท่านจะตั้งแต่เดินมาท่านก็จะสะพายตลอดนะ ซึ่งเป็นการการธุดงค์ก็พระท่านก็จะ สะพายเองแบบนี้จะไม่ให้ ลูกศิษย์สะพายนะครับซึ่งก็ในบาตรก็จะไม่มีอะไร ท่านฉันมื้อเช้ามื้อเดียวท่าน พระสายป่าธรรมธรรมยุทธ์นะครับจะฉันมื้อเดียว ซึ่งอาหารภัตตาหารที่ท่านฉันเนี่ยท่านก็จะตักครั้งเดียวตักตักเข้าไปในบาตรครั้งเดียวแล้วก็ฉัน ซึ่ง พระสายป่า สายธรรมยุทธ์เนี่ย จะเคร่งมาก ซึ่งหลังจากนั้นก็เข้ามาใน เขตอำเภอโพนพิสัยนะครับเมื่อช่วงบ่าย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 สองโมงฝ่า เข้ามาเข้าในเขตบริเวณวัด ที่จะจำวัดคืนนี้นะครับ คืนนี้ก็หลวงตาบุญชื่นก็จำวัดที่นี่นะครับ วัดป่า บ้านดงบังนะครับหรือว่าวัดนิคมดงบัง ก็ กดติดตามช่อง Som A 2 M ไว้นะครับเราจะนำข่าวแบบนี้มาแจ้งให้ทราบนะครับสรุปข่าว ก็ขอขอบพระคุณ ศูนย์ข่าวต่างๆมูลนิธิ พื้นที่ในพื้นที่ที่ให้ข้อมูลขอบพระคุณนะครับแหล่งข่าวต่างๆสวัสดีนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M มาที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เช้าๆก็มาตักบาตรกัน สวัสดีครับ